วิดีโอเลย
ค่ะกดแล้วค่ะ
เห็นอยู่บ่
เห็นค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวอุบลคนเดชอุดมคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษนะจ๊ะเฮาจัดคริสต์มาสอันน้อยๆในกลุ่มย่อยของเฮากลุ่มบ้านโนนเด้อจ้ะเพราะว่าเจ้าของช่องเป็นคริสเตียนนะคะเฮามีเมนูหยังฮึ
หมูย่าง เมี่ยงหมูย่างค่ะเมี่ยง
เมี่ยงหมูย่างเนาะแล้วก็มีไก่ต้มแล้วก็มีพิซซ่ามีขนมเค้กสำหรับน้องซิโนกะสิ Happy Birthday น้องซิโนนำเนาะจ้ะเพิ่นเกิด 25 ธันวาอันพร้อมกันก็อันตรงกันกับวันคริสต์มาสเนาะแต่ว่าหากจัดก่อน เพราะว่าถ้าต้องไปโบสถ์ใหญ่จ้ะวันคริสต์มาสจริงๆจ้ะก็พาพี่น้องมาเก็บผักเนาะจ้ะเก็บไปแน่ละจ้ะก็มื้อนี้มันเหลือผักสะระแหน่ยังบ่ทันได้มาเก็บกันเลยจ้ะคันเวลาจะสิ stop กดมองกันมันเป็นคู่กันจะเครื่องไม้อันนั้นนะ stop ก่อนให้จักนาทีละตุ๊กตา
ผักงามเนาะค่ะเนาะ
ก็อันสร้างภาพเพิ่นมาแตะไกลเด้อจ้ะมื้อนี้จะนอนสำราญเพิ่นจ้ะ <laughs> ช่างภาพโดยคุณตุ๊กตาจ้ะ
ก็ประหยัดดีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพราะว่าเฮาซื้อแต่วัตถุดิบที่เป็นเนื้อแต่ว่าผักของเราจะมีเองเนาะในสวนขอบคุณพระเจ้าค่ะที่
เอาน้ำบอล
ค่ะ
กินได้บอล
กินได้ค่ะกินได้สมุนไพรผักอีเลิศนี่ก็จะลดเบาหวานเนาะ
เอาผัก กินเลยกินเลยเนาะ
ลดน้ำตาลในเลือดเนาะก็ดีค่ะถ้ากินได้แต่ว่าน้ำตาลนี่จะลดเร็วแหน่จักหน่อยถ้ากินผักอีเลิศแต่ว่าเราก็กินพอสมควรเนาะบ่ต้องกินหลายเพราะว่าคันไผเป็นอยู่มันก็จะน้ำตาลลดเร็วมันก็จะบ่ดีเนาะค่ะ
ผักเลย กินไล่กับไฮโทษกินพอดีพอดีนะจ๊ะ
ค่ะ แต่ว่าสำหรับคนบ่เป็นก็กินหลายก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าเขากันดีกับลาบหมูเด้อนี่
แม่น
ผักสลัดต้องห้ามเก็บแล้วเนาะ
ค่ะ
เก็บไปละเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเอาเยอะไหมคะนี่
แล้วแต่ค่ะเอาหลายๆผักเพราะว่าเรามีผักเยอะอยู่แล้ว
เราไม่หวงผักนะคะกินให้เยอะๆเลย
ค่ะ ถ้าไปงานอื่นเราก็จะหมดเงินเป็นพันเลยมั้งเนาะ
ใส่งบประมาณก็
แต่ เออ
เริ่มแล้วก็
บ่หลายผู้ละนิดผู้ละหน่อย
ค่ากับข้าวคนละ100 200เนาะจ้ะ
อาแม่นเรามีผัก ปลาดุกเขาก็มีเนาะในบ่อ
เบิ่งทั้งสีทั้งสีเก็บละ
ผักสมุนไพรเยอะแยะเลย นี่ก็ใบเตยนี่ก็ลดน้ำตาลในเลือดคือกันเนาะ กินทุกมื้อได้ก็ดีต้มกินเนาะเป็นชา
ตัวนี้ green oak
หอมดีนำ นี่ต้นอะไรคะ
green oak green oak
ควีนโอ๊ก
เก็บไปแล้วแล้วเก็บอีกก็ได้
เก็บอีกก็ได้กินกับสลัดก็ได้แม่นบ่คะ
ใส่น้ำสลัดดิฝรั่งเพิ่นกิน
ใส่น้ำสลัดโอ้ฝรั่งเพิ่นกินบ่ขมแม่นบ่
บ่ขมเด้อจ้ะนี่ จ้ะ นี่เฮาเอาไปกินเป็นเมียงเนาะ
แม่น
เฮาก็เก็บไปแน่แล้วเก็บไปเสริมอีกพ่อ
เสริมอีก
พี่น้องเฮา ปลูกง่ายๆเด้อนี่ เป็นแบบผักกาดบ้านเฮาเลย
อืม
จ้ะ
อันนี้ผักอะไรคะ
ตัวนี้ red oak
Red Oak โอ้
red แปลว่าแดง
บ่ต้องไปอยู่เมืองนอกเนาะก็มีผักเมืองนอกกินโอ้สุดยอดเลย
red แปลว่าสีแดงค่ะเพื่อนๆ นี่ red oak นี่ red cos
โอ้คันไปซื้อในห้างนี่ก็แพงอยู่
นี่ green cos นี่
เนาะ
green cos
ควีนคอโอ
green cos
้ มื้อนี้เป็นทั้งอีสานเป็นทั้งฝรั่งเนาะมี
เอาบ่ผักกาดขาวฮะเอาบ่
ก็พอละมั้งพี่หรือจั่งใด
เอาจักหน่อยเนาะ
เอาจักหน่อยก็ได้ค่ะ
หาอยากม่วนลองมือให้มันเสียมันก็มาเก็บใหม่ ลกออกให้มันใหญ่ ถ้าอันย้อนออกจากพี่น้องให้ มันใหญ่ มันถ้าไปเบิ่งต้นได้ค่ะที่มัน ที่เขาเก็บแล้ว
นี่งามเนาะ
เออจะเลาะไปโหลดเดี๋ยวเขาสิไปล้างมัน จะพาเพิ่นมาเบิ่งในถาดที่เขาล้างเรียบร้อยเด้อบัดเด้อ
ตอนนี้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะเฮ็ดน้ำจิ้มหมูย่างเนาะ
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดบอก
เมี่ยงหมูย่างเนาะ
ผู้ใดเป็นคนทำ มาใส่อย่างนั้นกัน
อันนี้ก็แผนก สับบักฮุงยำบักฮุงเนาะ มัมมี่โบ <laughs> สับโดยมัมมี่โบ
มาพี่โบนี่บ่ค่อยเว้าปานใดเนาะ แต่ว่ามื้อนั้นน่ะนี่
อืม
มื้ออันวันจันทร์นี่ไป ไลฟ์สดให้แน่น่ะก็ได้หรือจังไดช่วงลูกค้าเขาหลายๆนั่น
โอ้ได้อยู่ได้
ผักสวยงาม
คืนนี้เด้อวันจันทร์
<laughs>
ตูด
โอ้ยผักสวยงามแห้ง
อันนี้
ผักงามแห้ง
กรีนโคลอ
อืม
กรีนโคลออันนี้ ได้เนาะ กินโลกบ่ได้เอามันจะกินโคลอ
อะไรคือกินโคลอ โคโร
ก็นี่แหละ
กิงคอรอ
เออแต่ของอัน
ออกเสียงบ่ถึงเนาะ
ฝรั่งฝรั่งเวอร์สันเหลา
มื้อนี้มีทุกผักเนาะ ผักของเฮาก็อยู่ในสวน
บ่ได้ซื้อพ่อบาท
บ่ได้ซื้อปลอดสารอีกต่างหากเนาะค่ะ แต่ว่าดูแลดีเนาะค่ะแมลงบ่มีเลยเนาะ ใส่ชีวภาพทั้งหมดเลยบ่คะคุณสายสุนีแม่นบ่
น้ำขี้เถ้าค่ะมาหด
โอ้น้ำขี้เถ้าเนาะพี่น้องน้ำขี้เถ้าเด้อพี่น้อง
น้ำขี้เถ้าเป็นยังไงครับผม
ก็เอาขี้เถ้าแล้วก็เอามาละลายน้ำแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เอาที่น้ำใสเขานั่นน่ะ เอามาหดเลยจ้ะพี่น้องหวดเลยทั้งใบหากลงมา
เพราะว่าเมื่อกี้ย่างรอสวนก็รู้สึกว่าบ่มีแมลงเลยเนาะค่ะพี่ เพราะว่าไอ้ ไปบางหม่องเจ้าของปลูกเองนี่ยังจะมีแมลงแบบเพียแบบอิหยังนู่นนี่นั่นเนาะ อันนี้แบบบ่ค่อยเห็นเลย มึงที่เราพักพี่น้อง เขียว
ธรรมชาติล้วนๆ ค่ะพี่น้องก็ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แค่สนิทก่อนจังค่อยพอกันไหมในคลิปต่อไปเนาะจ้ะ มันยากบ่ได้ตัดต่อคลิปจ้ะ เอาคลิปละสั้นๆมาพอกันซ้ำนี้เดี๋ยวจัง พอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะพระเยซูคริสต์อวยพรเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า